ยายยาย มานี่จักบาทเลยนะ มีแนวปรึกษาได้เลยนี่เฮ็ดหนังอยู่เลยนี่
ว่าจังไดข่อยว่าสิไปซักผ้าเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่แหมมันค่ำแล้ว
โอ้ยผมเวทนี่เจ้าหนี้เขาโทรมาทวงเงินเลย
ทวงเงินจะเอา อ๋อ ทวงเงิน
เออยืมเงินเขา20,000วังสงกรานต์น่ะ
ไปเป็นหนี้เป็นสินแต่ยามเหิง
อ้าวข่อยก็จะ ลงทุนเฮ็ดอิหยังเป็นของเจ้าของความคิดข่อยน่ะ อยากเป็นนักธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจของเจ้าของมันก็สิบ่เมื่อยคือเฮาเฮ็ดงานรายวันก็บ่พอสิรวย
โอ
ก็เลย้ยืมเงินมาลงทุน
เข้าใจแล้วสนะ
กับหมู่
อันธุรกิจแนวเจ้ายืมเงินเขาเจ้าไปเฮ็ดน่ะนะแม่นธุรกิจอีหยังเว้าสู่ข่อยฟังแหน่
ก็คือจังซี่ดอกก็คุยกันกับหมู่แล้วก็ เลยไปลงปลาซะดิ
Wow.
หึ ลงบ่อปลาบ่
ไปลงปลา
เออนะ ก็น่าฟังอยู่ธุรกิจเจ้าน่ะมันเป็นจั่งใด มันได้กำไรบ่
ขาดทุนแล้วบ่ได้ฮอดทุน
ขาดทุน อ้าวมันเป็นหยังคือขาดทุนวะ
บัดนี้ก็คุยกันกับหมู่ คิดนั่งคิดอยู่ ก็เลยไปลงกุ้งบาด
ลงกุ้งเอ
เออลงกุ้ง
อเขา เจ้ามากินกุ้งเด้เนาะ แม่นแม่นแม่น มันได้กำไรบ่พอมึง
ขาดทุนคือเก่าบ่ได้ฮอดทุนลงกุ้งก็ได้
ขาดทุนอีกแล้ว
เออ พอแล้วโอ้ปวดหัว
เอา
บัดที่นี่ก็ คิดนั่งคิดอีกกับหมู่น่ะ ไปลงเสียบาดนี้
ฮะ
ไปลงเสีย
ธุรกิจเสือก็มีติพ่อมึง
มันผัดออกน้ำเต้า มันก็บ่ได้ฮอดทุนแต่ก็เบิด
โอ้ยหลงฟังมาตั้งโดนหากินหัวกินหางกินกลางตลอดโตคนเอ้ย ธุรกิจมืดตัวนี้ โอ้ ไปยืมเงินไผมาบัดนี้
หัวยืมเงินเจ้พาไว้แล้ว20,000พุ่น มาไป โอ้เจ้าใจคอยบ่20,000บ่มา20,000นึงดอกเฮ้ย
ยืมเงินเจ็บอ้อย
เออ20,000ไปใส่เพิ่นน่ะมันแล้ววะ
เสียใจ เจ้าจงไปตัดอ้อยใส่หนีข้าเจ้าไปก็ได้ยินว่าข้าเจ้ามีปลาอ้อยเป็นพันไร่ ข่อยบ่ให้